ภาพลักษณ์ใหม่ที่มาตามสมัยของลำดวนรุ่งสว่างล้อมรอบด้วยแดนเซอร์และนักเต้นบีบอยเป็นการปรับโชว์ในรอบหลายปีหลังแยกมาจากโชว์ของเสรีรุ่งสว่างผู้เป็นพี่ชายมาทำโชว์เองกับลูกทุ่งซูเปอร์โชว์เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ พร้อมเพลงใหม่ของศิลปินลูกทุ่งเป็นการปรับตัวที่แม้แต่นักร้องมืออาชีพที่อยู่บนเวทีมาหลายสิบปียังออกปากว่ายากและแตกต่าง โดยเบื้องหลังเข้าห้องบันทึกเสียงนานเป็นสัปดาห์กว่าจะถูกใจโปรดิวเซอร์ซึ่งลำดวนเองก็ตั้งใจทำเพลงต่างจากแนวหวานที่เคยทำมาจนได้เพลงเร็วหยิกแก้มหยอกอย่างเพลงแฟนใครหว่าสำหรับโชว์หน้าเวทีลูกทุ่งซูเปอร์โชว์ ตามด้วยสีสันเพลงเร็วของใบเฟิร์นรัตติยาพรได้โชว์แรกในฐานะศิลปินเต็มตัวหลังเดินตามฝันนักร้องประกวดมาหลายเวทีจนมาลงตัวที่โชว์กึ่งลูกทุ่งคาเฟ่ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเฟื่องฟูอย่างมากเป็นที่ที่นักร้องลูกทุ่งทำโชว์ได้อย่างร่วมสมัย
Feel เพลงก็จะนึกถึงยุคแบบ ปาคาแบบเป็นคาเฟ่แบบสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราจะมีการแบบว่า ประยุกต์ดนตรีขึ้นใหม่นะคะแล้วก็เพื่อให้มีความทันสมัยขึ้นเพลงเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงได้กับ ทุกคนทุกวัยเลยค่ะ
เป็นแนวหวานเลย ผมร้องแนวหวานมาแต่ไหนแต่ไรไม่เคยร้องเพลงเร็วมาชุดนี้ร้องเพลงเร็วทางนั้น ไม่มีหวาน แล้ว ต้องแต่งแบบนี้ ไม่รู้โปรดิวเซอร์เรายังไงก็ไม่รู้ เป็นลุคที่แตกต่างไปหมดเลย
แนวคิดทำโชว์ลูกทุ่งที่รวมนักร้องสายเลือดใหม่และรุ่นใหญ่มาอยู่ในลำดับคิวโชว์ทดลองจากเวทีจริงของลูกทุ่งปัจจุบันเก็บข้อมูลจากคนเบื้องหลังตั้งแต่ท่าเต้นทีมแดนเซอร์การจัดชุดโชว์และคิวเพลงที่จะลำดับอย่างไรให้สนุกแบบที่คนดูไม่ลุกหนีจนกว่าจะจบทั้งโชว์เป็นโจทย์ยากของมือใหม่ด้านงานโชว์ลูกทุ่งอย่างบุญส่งคชเกรง จับมือจอมขวัญกัลยามาเป็นหนึ่งในศิลปินร่วมขับเคลื่อนโชว์และอาศัยประสบการณ์ข่าวลูกทุ่งที่ทำมาเกิน 20 ปีดูทิศทางของวงการหวังเห็นโชว์ประทับใจแบบที่รุ่นพี่อย่างก๊อตจักรพันธ์และไฮอาภาพรเคยทำไว้เมื่อหลายปีที่แล้ว
ลูกทุ่งรุ่นใหม่กับลูกทุ่งรุ่นเก่าอ่ะมันเติบโตไม่ทันกันมันขาดช่วงไปแล้วเด็กรุ่นใหม่เรายังหาไม่เจอเลยนะทั้งที่รายการประกวดร้องเพลงเนี่ยมีเป็นสิบสิบรายการนักร้องประกวดร้องเพลงเนี่ยชนะเลิศออกมาเป็นเข่งนะ หลายๆคนที่เข้าไปดูสารพันลั่นทุ่งเองเนี่ยทุกคนก็บอกว่าเนี่ยอยากเจอแบบเนี้ยอยากเป็นแบบนี้ ผมก็เลยเอาตรงนั้นมาแล้วก็เติมความเป็นยุคสมัยเข้าไป เพื่อต่อยอดผลักกันเข้าไปผลักกันเข้าไป
เพลงนี้จะเป็นการนำเสนอและเอามาผสมผสานกับน้องๆรุ่นใหม่ แล้วก็เขาทำให้เห็นการโชว์ของลูกทุ่งซุปเปอร์โชว์เนี่ยจะมีกลิ่นอายที่พิเศษไปยิ่งขึ้น
ในรูปแบบซุปเปอร์โชว์อะค่ะก็คือเราจะไม่ได้เน้นว่านักร้องจะต้องเด่นที่สุด เราจะโชว์รวมทั้งหมดให้ทุกอย่างมันรวมตัวกัน ให้มันกลมกลืนกันที่สุด แล้วก็จะทำยังไงให้ ทางคนดูได้มีส่วนร่วมกับเรามากที่สุดอะค่ะ
เส้นทางฝันของแก้มมนัสวียาวนานกว่า 7 ปี เดินสายอยู่กับเวทีประกวดจนคว้ารางวัลนักร้องลูกทุ่งถ้วยพระราชทานมาการันตีเสียงร้อง เพิ่งมีผลงานแรกกับลูกทุ่งซูเปอร์โชว์ทำเพลงเพื่อนเพลงรัก เป็นแนวหวานตามใจแก้มมนัสวี ที่เลือกจากความชื่นชอบบทเพลงช้าโชว์เสียงร้อง จนได้มาโชว์ผลงานแรกผ่านเวทีนี้ เก็บเกี่ยวประสบการณ์โชว์ลูกทุ่งเต็มรูปแบบ น้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน